ในแถบล้านนานั้น มีเรื่องราวที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา เกี่ยวกับสัตว์ในตำนานตัวหนึ่งที่มาปรากฏกายเพื่อบรรเทาทุกข์และให้โชคลาภแก่ผู้คน ตำนานไดอารี่วันนี้ ทางทีมงานได้หยิบยก ตำนานแมงสี่หูห้าตา มานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันครับ เรื่องราวของแมงสี่หูห้าตานั้น เป็นวรรณกรรมจากคัมภีร์ใบลานของล้านนาและจากนิทานมุขปาฐะ ที่ชาวบ้าน เล่าสืบต่อกันมาอย่างแพร่หลาย ซึ่งให้ทั้งความเพลิดเพลิน และได้สาระจากคติธรรมคำสอนหรือข้อคิดที่ได้สอดแทรกเอาไว้ คำว่าแมง นอกจากจะใช้เป็นคำนำหน้าของสัตว์ตระกูลแมลงแล้วนั้น ก็ยังใช้เป็นคำนำหน้าสัตว์ใหญ่ในเชิงตลกขบขันอีกด้วย สำหรับแมงสี่หูห้าตา หรือที่เรียกอีกอย่างว่าองค์สี่หูห้าตานั้น เล่าขานกันว่า มีลักษณะเหมือนหมีสีดำตัวอ้วน หรือลักษณะคล้ายลิง มีหูสองคู่มีตาห้าดวง กินถ่านไฟร้อนเป็นอาหาร และถ่ายออกมาเป็นทองคำ ชาวล้านนาเชื่อกันว่า แมงสี่หูห้าตานี้ คือพระอินทร์ ที่แปลงกายลงมาจากสวรรค์ เพื่อมาช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้ ตามนิทานพื้นเมืองของชาวล้านนา ที่เล่าขานกันมาว่า การละครั้งหนึ่ง ในสมัยพุทธกาล มีชายหนุ่มกำพร้าฐานะยากจน และมีที่ดินทำกินเพียงน้อยนิดไว้สำหรับปลูกข้าว อยู่มาวันหนึ่ง ได้เกิดภัยแล้ง ทำให้ต้นข้าวที่เขาปลูกเอาไว้ตายลง พระอินทร์ที่อยู่บนสวรรค์ ได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของชายหนุ่มผู้นี้และอยากช่วยให้พ้นจากความทุกข์ยากจึงจำแลงกายมาปรากฏเป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ซึ่งมีหูสี่หู มีดวงตาห้าดวง และได้มาทำลายต้นข้าวในนา เมื่อชายหนุ่มมาพบจึงเกิดความโมโหและคิดจะฆ่าสัตว์ตัวนี้ แต่ก็ไม่มีอาวุธใดทำร้ายมันได้ เขาจึงคิดหาวิธีต่างๆ จนกระทั่งจับมันได้ในที่สุด ก่อนจะนำมันมาผูกติดไว้ กับต้นเสาของกระท่อมที่พัก พอตกเย็น เมื่อชายหนุ่มหายโมโหลงบ้างแล้ว เขาก็ได้นำอาหารมาให้เจ้าสัตว์ประหลาด แต่มันก็ไม่ยอมกินแต่อย่างใด มันยืนตัวสั่นเทาเหมือนว่ากำลังหนาวจัด ชายหนุ่มเห็นก็เกิดสงสาร จึงได้หาฟืนมาก่อกองไฟ เพื่อสร้างความอบอุ่นให้แก่มัน และในขณะที่เขากำลังนั่งพักอยู่ในกระท่อม ก็ได้เห็นแมงสี่หูห้าตา จับถ่านไฟก้อนสีแดงที่กำลังร้อนจัด กินเข้าไปอย่างไม่รู้สึกร้อนแต่อย่างใด เขานั่งดูมันกินอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งผล็อยหลับไป ทันทีที่ตื่นขึ้นมาตอนเช้า ชายหนุ่มก็ต้องตกตะลึง เมื่อพบว่า แมงสี่หูห้าตาที่กินถ่านไฟเข้าไปนั้น ได้ถ่ายออกมาเป็นทองคำ เขาดีใจเป็นอย่างมากและได้นำทองคำเหล่านั้นไปขาย จนกลายเป็นคนร่ำรวยในที่สุด ทำให้ชายหนุ่มกำพร้าได้คิดว่า หากเขาใจร้อนและฆ่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นตาย ป่านนี้เขาก็คงจะยังยากจนเช่นเดิม นิทานเรื่องนี้จึงสอนให้คนมีความเมตตา ละเว้นชีวิตหมั่นรักษาศีลภาวนา และมีพรหมวิหารสี่ คือเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา หากยึดถือสิ่งเหล่านี้ได้ ชีวิตก็จะพบแต่ความสุข จากตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมานี้ ทำให้ปัจจุบัน มีชาวบ้านจำนวนไม่น้อยที่เข้ามากราบไหว้บูชารูปปั้นแมงสี่หูห้าตาที่วัดของชาวล้านนา โดยต้องมากราบไหว้ในช่วงหัวค่ำเป็นต้นไป เพราะมีความเชื่อว่า หากใครมีความทุกข์ความยากลำบาก เมื่อมาขอพรและเอาสิ่งไม่ดีมาทิ้งไว้ ความทุกข์เหล่านั้น ก็จะหายไปพร้อมกับตะวันที่ตกดิน และเชื่อกันว่าเมื่อใครบูชาถ่านไฟสีแดง พรที่ขอก็จะสมหวัง และได้โชคลาภไปตามๆกัน ก็จบไปแล้วนะครับ กับตำนานแมงสี่หูห้าตา หวังว่าจะชอบกันนะครับ